สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้มาพบกับครัวเตาฟืนอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆมาคั่วพริกหอมกระเทียมเพื่อจะทำแจ่วปลาร้านะคะ ใส่ลงไปเลย จะคั่วไปเรื่อยๆนะคะ คั่วต่อไปเรื่อยๆนะคะเพื่อนๆ จนกว่าพริกหอมกระเทียมของเราจะแบบเป็นแบบสีออกแบบยังไงอะ อย่างเงี้ยค่ะ คั่วจนกว่าหอมแดงเราจะแห้งนะคะ แล้วเราก็จะใส่อันนี้ลงไป มะเขือเคือ เดี๋ยวเราค่อยมาดูตอนที่พริกของเราใกล้สุกแล้วนะคะ พริกของเราเป็นพริกอ่อนนะคะ เราก็เลยไม่เอาคั่วออก ใส่ไปเลยค่ะ อย่างเงี้ย ไม่เป็นไร ใส่มะเขือเทศลงไป เอ้ย มะเขือเคือลงไปเลยค่ะ มะเขือเคือหรือว่าบางคนก็จะเรียกมะเขือส้มนะคะ ใส่ลงไปคั่วรวมกันเลยค่ะ เราจะทำน้ำพริก หรือว่าทำแจ่วปลาร้าเพื่อไปกินกับนึ่งปลานิลของเรานะคะ เดี๋ยวเรามาดูตอนใกล้สุกแล้วค่ะ พริกหอมกระเทียมสุกก่อนนะคะ เพื่อนๆ เราก็ต้องตักออกก่อนค่ะ แล้วก็มาคั่วมะเขือเครือ แล้วก็หอมแดงกันต่อนะคะ คั่วไปเรื่อยๆ ไม่ต้องกลัวไหม้นะคะเพื่อนๆ เพราะว่าเราก็จะเอาแบบออกแบบไม่ไหม้นิดๆนะคะ เพื่อความหอม คั่วพริกหอมกระเทียมประมาณนี้นะคะ แล้วเราก็ใส่ครกลงไปเลย เราจะตำพริกหอมกระเทียมก่อนนะคะเพื่อนๆ ตำเลยค่ะ แจ่วปลาร้า ตำไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ใส่ หอมแดงคั่ว แล้วก็ มะเขือเทศ เอ้ย มะเขือเครือนะคะ ตำต่อไปเรื่อยๆ ค่ะ ครัวเตาฟืนของเราก็จะประมาณนี้นะคะ บรรยากาศฝนตกด้วยนะคะวันนี้เพื่อนๆ ตามด้วยมะเขือเครือ ประมาณนี้พอนะคะ อุ๊ย ไม่ต้องแหลกมากนะคะเพื่อนๆ ประมาณนี้ ต่อไปเราก็มาปรุงเครื่องกันเลยค่ะ ดูชูรสนะ ใส่ผงนัวลงไป ตามด้วยน้ำตาลนิดหน่อยค่ะ ตัดเค็ม ตัดเค็มจากปลาร้า นี่ค่ะปลาร้า น่ากินไหมคะ ว้าว ปลาร้าหอมๆ เลยค่ะ ใส่เยอะไหม
อีกนิดหน่อย
ใส่ตัวลงไปด้วยนะคะ เพราะเราชอบตัวมัน
พอก่อน เดี๋ยวจะเค็ม
อ้าว ใส่มะนาวลงไปหนึ่งซีกนะคะ
พอ
แล้วก็โขลก โขลก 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 โขลก
น่ากินเนาะ กับข้าวเหนียว หอมมะนาว
ไม่ต้องชิมเลยค่ะเพื่อนๆ เพราะว่ารู้เลยว่าอร่อย เราชิมให้ดูนิดนึงก็ได้ อื้อหือ สุดยอด แจ่วปลาร้าของเราก็จะประมาณนี้นะคะ น่ากินไหมคะ <coughs> เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะทุกคน เราก็จะมากินนึ่งปลากับแจ่วปลาร้าที่เราทำเนี่ยแหละค่ะ คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ